เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะพอชีวิตเราตกลงแล้วเนี่ย ดวงวิญญาณของเราจะไปไหนกันต่อ วันนี้เราจะมาลองกางแผนที่การเดินทางของดวงวิญญาณกันดูครับ ซึ่งแผนที่นี้เนี่ยมาจากคำสอนบทหนึ่งเลยนะ ที่จะพาเราไปเห็นทั้งรางวัลที่มันแบบสวยงามสุดๆ แล้วก็อุปสรรคที่น่ากลัวมากๆ เพื่อหาคำตอบว่า แล้วไอ้จุดหมายปลายทางที่แท้จริงเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ โห คำสัญญานี่ฟังดูดีมากๆเลยใช่ไหมล่ะครับ เหมือนเป็นรางวัลตอบแทนสำหรับชีวิตที่ทำแต่ความดีมาตลอด แต่เชื่อไหมครับว่านี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเองนะฮะ เป็นแค่ป้ายแรกของการเดินทาง เพราะว่าเส้นทางข้างหน้าเนี่ยมันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นอีกเยอะเลยครับ เอาละครับ เส้นทางที่เราจะตามไปดูกันเนี่ย ก็จะแบ่งเป็น 4 ช่วงหลักๆ ด้วยกันนะครับ 1 คือรางวัลบนสวรรค์ 2 คือการค้นพบว่าสวรรค์ก็ไม่ใช่ที่ที่ถาวร 3 คือแล้วทางหนีมันอยู่ตรงไหน และสุดท้ายเลย 4 จุดหมายปลายทางที่แท้จริงที่เรียกว่านิพพาน โอเค มาเริ่มกันที่ด่านแรกเลยนะครับ รางวัลบนสวรรค์ก็คือตามคำสอนเนี่ยเขาบอกไว้แบบนี้ครับว่า ใครก็ตามที่ตอนเป็นมนุษย์เนี่ยทำความดีมาเยอะๆ พอจากโลกนี้ไปปุ๊บ ผู้ชายก็จะได้ไปเป็นเทวดา ส่วนผู้หญิงก็จะได้ไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์ครับ แล้วชีวิตบนสวรรค์เป็นยังไง ลองนึกภาพตามนะครับ เป็นชีวิตที่มีแต่ความสุขล้วนๆเลย ไม่ต้องดิ้นรนทำงาน ไม่ต้องเจอความทุกข์ ความลำบากเหมือนตอนอยู่บนโลกมนุษย์เลยนะครับ ทุกคนเนี่ยจะมีวิมานส่วนตัวที่สวยมากๆ เป็นชีวิตที่แบบสบายไร้กังวลสุดๆ ไปเลย แต่เรื่องมันไม่ได้จบสวยแบบนั้นนะสิครับ เพราะว่าไอ้ความสุขบนสวรรค์เนี่ยมันกลับไม่ใช่จุดสิ้นสุดของการเดินทาง และตรงนี้แหละครับคือจุดหักเหที่สำคัญมากๆ เพราะไม่ว่าจะสุขสบายแค่ไหนก็ตาม สวรรค์ก็เป็นแค่ที่พักชั่วคราวเท่านั้นเองครับ วงจรของการเวียนว่ายตายเกิดมันยังคงหมุนต่อไป ทีนี้มันก็จะมีคำศัพท์คำหนึ่งที่สำคัญมากๆ ที่เราต้องรู้จักกันไว้ครับ คือคำว่าจุติ คำนี้เป็นศัพท์เฉพาะบนสวรรค์เลยนะ แปลว่าการตายเนี่ยนะครับ หรือก็คือการสิ้นสุดชีวิตเทวดาเพื่อที่ต้องไปเกิดใหม่ ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิดหรอกครับ แม้แต่เทวดานางฟ้าก็ยังต้องตายเหมือนกัน ถ้าจะให้พูดง่ายๆนะครับก็คือชีวิตบนสวรรค์เนี่ยสบายจริง แต่เป็นความสบายชั่วคราวเท่านั้น และที่มันน่ากลัวกว่านั้นก็คือ มันมีความเสี่ยงซ่อนอยู่ด้วยครับ เพราะพอถึงเวลาต้องจุติ หรือต้องตายนี่แหละ บาปกรรมเก่าที่เราเคยทำไว้ มันอาจจะย้อนกลับมาฉุดเราให้ร่วงลงไปเกิดในภพภูมิที่แย่กว่าเดิมก็ได้ นี่แหละครับคือภาพของอันตรายที่ว่านั้น นรก ในคำสอนเขาบรรยายภาพไว้ได้น่ากลัวมากเลยนะครับว่า มันคือทะเลเพลิงที่กว้างแบบสุดลูกหูลูกตาเลย มันเหมือนเป็นคำเตือนที่ชัดเจนมากๆว่า ถ้ามัวแต่เพลินกับชีวิตบนสวรรค์จนประมาทเนี่ย ปลายทางมันอาจจะน่ากลัวกว่าที่คิดไว้เยอะเลย แล้วถ้าเกิดว่าบาปมันดันมีน้ำหนักมากกว่าบุญขึ้นมาล่ะ ดวงวิญญาณก็อาจจะต้องเจอกับด่านที่โหดร้ายมากๆเลยครับ เริ่มตั้งแต่การตกนรกขุมต่างๆ แล้วก็อาจจะต้องไปเกิดเป็นเปรต เป็นอสุรกาย หรือว่าเป็นสัตว์เดรัจฉาน แล้วกว่าจะได้กลับมาเกิดเป็นคนอีกครั้งเนี่ย ก็อาจจะต้องเจอชีวิตที่แบบลำบากยากจน มีแต่โรคภัยไข้เจ็บ โอ้โห มันคือวงจรของความทุกข์ที่ดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุดเลยจริงๆครับ คำถามก็คือ แล้วเราจะออกจากวงจรที่มันดูน่ากลัวแบบนี้ได้ยังไง จะมีทางหนีไหมคำตอบก็คือ มีครับ แล้วนี่แหละครับ คือเส้นทางที่จะนำไปสู่การหลุดพ้น เพื่อทำลายไอ้วงจรแห่งความทุกข์นี้ให้มันสิ้นซากไปเลย วิธีหนีที่ว่าเนี่ยก็คือการยึดมั่นในที่พึ่ง 3 อย่าง หรือไตรสรณคมนั่นเองครับหนึ่งเลยก็คือการยอมรับนับถือในพระพุทธเจ้า 2 คือการยอมรับนับถือในพระธรรมคำสอน แล้วก็เอาไปปฏิบัติตามด้วยนะครับ และ 3 ก็คือการยอมรับนับถือในพระสงฆ์ผู้สืบทอดคำสอนเหล่านี้ แล้วข้อได้เปรียบที่สำคัญสุดๆ ของการเป็นเทวดานางฟ้าก็คืออะไรทราบไหมครับ ก็คือท่านมีเวลาว่างเหลือเฟือเลยครับ เพราะว่าไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องทำมาหากินอะไรแล้วไงครับ เลยมีโอกาสแบบเต็มที่มากๆที่จะศึกษาธรรมะ แล้วก็รักษาศีลให้มันบริสุทธิ์ เพื่อที่จะอัปเกรดจิตใจของตัวเองขึ้นไปอีก และเมื่อปฏิบัติตามเส้นทางนี้ได้แบบสมบูรณ์แล้ว ปลายทางสุดท้ายของการเดินทางทั้งหมด ก็คือพระนิพพานครับ ซึ่งเป็นสภาวะแห่งความสงบสุขที่แท้จริง ที่มันอยู่เหนือกว่าทั้งสวรรค์แล้วก็นรกไปเลย ภาพของพระนิพพานที่ถูกบรรยายไว้เนี่ยงดงามมากๆเลยนะครับ เขาบอกว่าเป็นดินแดนที่ใสเหมือนแก้วเลย แล้วก็เต็มไปด้วยวิมานสวยๆที่นับไม่ถ้วน เป็นที่อยู่ของเหล่าพระอรหันต์ที่บรรลุธรรมแล้ว ซึ่งแต่ละท่านเนี่ยก็จะมีวิมานส่วนตัวในอาณาเขตที่มันกว้างใหญ่ไพศาลแล้วก็สว่างไสวัย มีแต่ความสงบสุข พอมาถึงตรงนี้เราจะเห็นความแตกต่างที่มันชัดเจนมากๆเลยนะครับ คือสวรรค์เนี่ยมันเหมือนเป็นแค่ที่พักสวยๆระหว่างทางเท่านั้นเอง เป็นความสุขแบบชั่วคราว ที่สุดท้ายก็ต้องไปเกิดใหม่อยู่ดี แต่ในขณะที่นิพพานนี่คือจุดหมายปลายทางของจริงครับ เป็นความสงบแบบถาวรที่ไม่มีการตาย ไม่มีการเกิดอีกต่อไปแล้ว และนี่ก็คือเหมือนเสียงสะท้อนจากใจของดวงวิญญาณที่ต้องการหลุดพ้นอย่างแท้จริง ที่บอกว่าเราไม่ต้องการกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ เทวดาหรือนางฟ้าอีกต่อไป เราต้องการเพียงจุดเดียวคือพระนิพพาน มันเหมือนเป็นการประกาศอิสรภาพเลยนะครับ เพื่อที่จะก้าวข้ามความไม่แน่นอนทั้งหมดไปสู่ความสงบที่เป็นนิรันดร์ และก็มาถึงช่วงเวลาที่ต้องบอกว่าน่าอัศจรรย์ที่สุดในเรื่องเล่านี้แล้วครับ ก็คือ ทันทีที่ดวงวิญญาณเหล่านี้ตั้งจิตมุ่งตรงไปที่พระนิพพานปุ๊บ ร่างกายก็เปลี่ยนไปเลยครับ จากที่เคยแต่งตัวแบบมนุษย์ธรรมดาเนี่ยก็กลายเป็นชุดทิพย์ของชาวสวรรค์ที่ประดับด้วยแก้วพราวๆสวยงาม คือกลายเป็นเทวดากับนางฟ้าโดยสมบูรณ์ในทันที จากนั้นนะครับทุกท่านก็ได้เดินทางขึ้นไปยังวิมานของตัวเองบนสวรรค์ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ในฐานะเทวดาก็ตาม แต่ว่าครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วครับ เพราะตอนนี้ทุกท่านมีทั้งแผนที่และก็เป้าหมายที่ชัดเจนที่สุดรออยู่ข้างหน้าแล้ว นั่นก็คือพระนิพพานนั่นเอง เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็เลยทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราได้ลองขบคิดกันดูนะครับว่า ถ้าแม้แต่สวรรค์ที่ว่ากันว่ามีแต่ความสุขเนี่ยยังไม่ใช่จุดหมายที่ถาวรเลย แล้วเป้าหมายสูงสุดที่แท้จริงของการเดินทางในวัฏสงสารนี้คืออะไรกันแน่